อีกเรื่องหนึ่งที่ร้อนแรงมาตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เลยนะคะก็ยังคงเป็นเรื่องประกันสังคมละค่ะที่ถูกตั้งคำถามกันมาอย่างต่อเนื่องและวันพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันสำคัญที่หลายฝ่ายจับตานะคะเพราะว่าบอร์ดแพทย์ประกันสังคมเนี่ยนะคะก็จะครบวาระแล้วนะคะหลังจากมีข้อสังเกตว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำไมบอร์ดแพทย์เนี่ยถึงไม่ได้เปิดเผยข้อมูลต่างๆนะคะแล้วครบวาระแล้วต่อจากนี้จะทำยังไงต่อนะคะรวมถึงข้อสังเกตอีกหลายเรื่องทั้งเรื่องของการใช้งบเยอะสิทธิการรักษาพยาบาลค่ะแล้วรายการของเราก็เคยนำเสนอไปนะคะโดยคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยเนี่ยก็เคยนำเสนอเปรียบเทียบเรื่องของสิทธิของประกันสังคมกับสิทธิบัตรทองแล้วด้วยนะคะและหลังจากนั้นมาก็มีประเด็นที่ตั้งคำถามเรื่องนี้กันเยอะมากๆวันนี้คงต้องคุยรายละเอียดกันต่อนะคะว่าหลังจากที่นำเสนอไปเทียบกันไปแล้วสิทธิบัตรทองกับสิทธิประกันสังคมแล้วมีกระแสตอบรับจากใครยังไงบ้างคะ
โอ้มีกระแสตอบรับค่อนข้างจะเป็น2ด้านนะครับแต่ด้านส่วนใหญ่เนี่ยผู้ประกันตนก็จะบอกว่าเห็นได้ชัดเจนเลยว่าสิทธิบัตรทองเนี่ยมันดีกว่าประกันสังคมจริงๆโดยเฉพาะที่เห็นเป็นรูปธรรมก็คือในเรื่องของการทำฟันที่กำหนดไว้แค่900
ค่ะ
บาทแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานก็บอกว่าเดี๋ยวจะปรับเรื่องทำฟันเนี่ยครับขึ้นมาเป็น 1,200 บาทต่อปีแต่ว่าอื่นๆก็จะเป็นข้อถกเถียงกันให้สังคมได้พูดคุยกันต่อนะครับในเรื่องนี้กราฟิกชิ้นนี้ถือว่ามีผลกระทบหรือว่ามีเอฟเฟกต์ทำให้นักข่าวเอากราฟิกชิ้นนี้ไปถามกับ
ค่ะ
policy maker หลายท่าน
ค่ะ
ที่เป็นคนกำหนดนโยบายสาธารณสุขแล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายกันมากเลยกราฟิกชิ้นนี้เป็นกระแสเพราะนอกจาก The Active จะโพสต์ลงไปแล้วนะครับยังมีเพจอื่นๆที่แคปเอากราฟิกชิ้นนี้แล้วก็เอาไปเผยแพร่ต่อซึ่งเราก็ยินดีที่จะให้นำไปเผยแพร่ต่อเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เห็นกันทั่วถึงนะครับ
ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือประชาชนเขาแคปไปแล้วเขาพูดถึงอะไรกับกราฟิกชิ้นนี้บ้างคะ
โอ้พูดเยอะเลยครับบางคนพูดไปถึงเรื่องเกี่ยวกับสิทธิบำนาญด้วยว่าจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งในสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมแต่ดูเหมือนจะไม่คุ้มค่านะครับนี่แหละครับนี่คือกราฟิกต้นเรื่องที่ทำให้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาประกอบกับกระแสจากคุณรัชนกเนี่ยทำให้มีหลายๆคนเรียกว่าแชร์กันฉ่ำเลยครับแล้วก็ชวนกันที่เทียบสิทธิ์กันเยอะเลยอันนี้คือต้นเรื่องที่เกิดขึ้นมาเรานำเสนอไปเมื่อประมาณปลายสัปดาห์ก่อนแล้วก็เราก็เอาไปลงออนไลน์นะครับทาง
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ ค่ะ
The Active เนี่ยพอโพสต์ไปมีคนกดไลค์ประมาณ 2,000 กว่าครั้งนะครับ น่าสนใจตรงตัวเลขแชร์ไปถึง 3,000 เกือบ 4,000 ครั้งเลยทีเดียวเฉพาะเพจ The Active กราฟิกชิ้นนี้มีคนเข้าถึงกว่า 1 ล้านคนครับคุณบุษรินนอกจาก
ค่ะ
The Active จะโพสต์ไปแล้วนะครับเครือข่ายของเราชมรมแพทย์ชนบทก็ไปแคปเอาอันนี้แหละไปโพสต์ในเพจของชมรมแพทย์ชนบทตัวเลขอาจจะน้อยกว่านะครับยอดแชร์ประมาณ 400 แต่ว่าคุณสรยุทธ์เอาแคปจากเพจของ ชมรมแพทย์ชนบทแล้วไปแพร่ต่อ
The Active อ๋อไปอีกทีนึงค่ะ
ทีนี้แหละเป็นกระแสเลยเป็นประเด็นเลยเพ้ราะว่าแชร์ไป
<laughs> โอ
5,000 กว่าแชร์นะฮะกราฟิกชิ้นนี้เนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่คงได้ผ่านตาบ้างละว่าเอ๊ะมันมีแชร์คุ้นๆแบบนี้มาแสดงความคิดเห็น
ค่ะ
พันกว่าคอมเมนต์เลยนะครับกด 12,000 กดไลค์นะครับ 20,000 เกือบ 30,000 ไลค์
ค่ะ
ทีนี้อย่างที่คุณบุษรินถามว่า
กดไลค์นะไม่ใช่กดโกรธเนาะ
ใช่ครับกดจริงๆมันก็มีหลาย emotion ในนั้นใช่ไหมครับทีนี้อย่างที่คุณบุษรินถามว่าแล้วเขาคุยอะไรกันเขาแชร์กันแล้วเขาคุยอะไรกันเนี่ยอยากให้มาดูบางความคิดเห็นนะครับบางความเห็นเขาบอกว่าสภาพยิ่งกว่าคนไข้อนาถาแต่จ่าย750ทุกเดือน้
<laughs> คุยอะไรกันค่ะ โอ
แต่ว่า750เนี่ย200 บาทเนี่ยคือมันจะเป็นในส่วนของหักไปเป็นของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับ
ค่ะ อือ
อันนี้มีคนบอกว่าที่โรงพยาบาลปากท่อราชบุรีไม่รับทำเลยเรื่องฟันถอนฟันต้องจ่ายบัตรทองบางคนก็ชัดเจนมากบอกว่าอยากกลับไปใช้บัตรทอง
อืม
มีคนบอกว่า
นี่จำได้เขาบอกว่าอยากจะถอนออกจากประกันสังคมและไปใช้บัตรทองแล้ว
ครับผม ใช่ครับอันนี้ผมก็ตกใจมากเลยบางคนบอกว่าอยากจะถอนเงินสะสมออกแล้วก็อันนี้น่าสนใจบอกว่าควรจะให้บัตรทองเนี่ยเป็นพื้นฐานคนไทยทุกคนไม่เลือกปฏิบัติสิทธิพื้นฐานของประกันสังคมเนี่ยควรจะได้รับสิทธิบัตรทองด้วย
ค่ะ เออ
สามารถเข้าโรงพยาบาลรัฐได้ทั่วประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะก็แน่นอนล่ะค่ะพอประชาชนตั้งคำถามเยอะแบบนี้เรียกว่าเป็นไวรัลไปแล้วนะคะก็คงจะมีความตื่นตัวบ้างละจากเจ้ากระทรวงหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกลุ่มของประกันสังคมเองฝ่ายบริหารเขาว่ายังไงกันบ้างคะพอเห็นแบบนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ทีนี้ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นคนแรกเลยที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปลัดกระทรวงแรงงานซึ่งจริงๆท่านอยู่ในตำแหน่งประธานบอร์ดประกันสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านบอกว่าสิทธิประโยชน์บัตรทองเนี่ยดูแค่เรื่องการรักษาพยาบาลเท่านั้นนะครับการเปรียบเทียบไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
อย่างเดียว
การรักษาพยาบาลอย่างเดียวไม่ได้เปรียบเทียบ7กรณีจริงๆแล้วเนี่ยเฉลี่ยเงินของผู้ประกันตนเนี่ยมันจะจ่ายสมทบออกไปเนี่ยในทุกกรณีเลย
อืม อ๋อ
การรักษาพยาบาลของประกันสังคมจริงๆแล้วก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าบัตรทอง
คือหมายความว่ามันต้องบริหารหลายอย่างนะไม่ได้มีแค่การรักษาอย่างเดียวถ้าโดยรวม่ๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้เงินคุ้มค่าอยู่ประมาณนั้นอืม
ครับ ใช ใช่ก็ยืนยันมาแบบนั้น ทีนี้อีกคนหนึ่งที่เราอยากไปคุยด้วยก็คือตัวแทนบอร์ดแพทย์ครับที่เห็นเป็นเงาๆเอาไว้เนี่ยเพราะว่าท่านไม่อยากจะเปิดเผยแต่ว่าให้เป็นข้อมูลกับเรา
ค่ะ ค่ะ อืม
ท่านเปิดไลน์แล้วให้ดูเลยนะครับว่าเนี่ยกราฟิกชิ้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอาคนมาให้มีคนเอามาให้ดูละ
ค่ะ
แล้วท่านก็บอกว่าเปรียบเทียบแบบนี้มันไม่แฟร์กับประกันสังคมเหมือนกันนะมันไม่ครอบคลุมอาจจะนำไปสู่ความเข้าใจผิดแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่า
อืม
ถ้าบัตรทองมันดีจริงเนี่ยทำไมโรงเรียนแพทย์หลายๆแห่งจึงไม่รับผู้ป่วย
ค่ะ
สิทธิ์บัตรทองเข้าไปจำนวนมากๆล่ะที่เป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าการเบิกจ่ายนะครับอย่างที่เราเคยทำ
อ๋อ
ข่าวในเรื่องเกี่ยวกับบัตรทองนะฮะโรงเรียนแพทย์ขาดทุนจากการต้องจ่ายให้กับผู้ป่วยบัตรทองไปก่อนเหล่านี้ประกันสังคมเนี่ยมีปัญหาน้อยกว่า
อืม มีปัญหาน้อยกว่า
อันนี้เป็นข้อสังเกตจากบอร์ดแพทย์
สามารถไปเข้าโรงพยาบาลเอกชนก็ได้ด้วย
ใช่ก็
แล้วก็รวมถึงสิทธิ์อื่นๆเขาก็มีภารกิจอื่นด้วยนะเรื่องของการชดเชยเงินว่างงานต่างๆใช่ไหมคะมี
ใช่ครับ รวมไปถึงชราภาพ
ภารกิจอื่นอะไรบ้างคะที่ประชาชนอาจจะอยากรู้เพิ่มเติม
ในส่วนของชราภาพเนี่ยเป็นประเด็นอีกสำคัญนะฮะนอกจากในเรื่องของคนเจ็บป่วยในวัยแรงงานวัยแรงงานเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยไม่มากนะครับแต่ถ้าแก่ตัวไปเนี่ยเจ็บป่วยมากแล้วต้องมีค่าใช้จ่ายเดินทางไปหาหมอถ้าคนเป็นประกันสังคมเนี่ยจะได้บำนาญนะฮะอย่างต่ำถ้าเงินเดือน
ค่ะ อืม
15,000 บาท
ค่ะ
ประกันสังคมจะจ่ายให้ประมาณแค่ประมาณเดือนละ 3,000 บาท ถ้าคิดจากฐาน
อือฮึอือฮึ
15,000 นะฮะ 20% ของเงินเดือนสุดท้าย
อืม ก็พอ
แต่เงินเดือนสุดท้ายก็จะเป็นเพดานแค่ 15,000 แหละ ต่อให้คุณเงินเดือนสุดท้าย
ค่ะ
50,000 แต่ว่าบำนาญประกันสังคมก็จะจ่ายอยู่เนี่ย
อา
20% ของ 15,000 เต็มที่แล้ว ก็พยายามจะขยับขึ้นกัน
ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องนี้ก็ยังถูกตีตกนะฮะในช่วงเมื่อวานนี้ที่ผ่านมา
อืม เหมือนกับต้องไปพิจารณากันใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่ก็ผู้ประกันตนยิ่งโกรธเลยเพราะ
ค่ะ อา
เรื่องนี้ยังเคลียร์ไม่ลงตัวเลยเรื่องผลประโยชน์ในเรื่องของสิทธิสุขภาพยังไม่ลงตัวเลยเรื่องนี้ยังไม่ให้อีก
ยังไม่ลงตัวเรื่องบำนาญอีกแล้วบำนาญแต่ว่าอย่างน้อยเดี๋ยวรอวันที่6มีนาคมเขาก็คงจะพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งทางทีมประกันสังคมก็ยืนยันว่าจะเสนอใหม่แล้วก็จะทำให้เข้าใจมากกว่าเดิมนะคะ
ใช่ ครับ ใช่ครับทีนี้อีกคนนึงตะกี้เราเห็น2ด้านแล้วว่าทางฝั่งของบอร์ดแพทย์ทั้งฝั่งของประธานบอร์ดประกันสังคมเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับกราฟิกที่เราทำออกไป
ค่ะ มันมาแค่ส่วนเดียวมันไม่มาทั้งหมด
ใช่ทำมาแค่สิทธิพยาบาลแต่ชมรมผู้พิทักษ์สิทธิประกันตนบอกว่าการเปรียบเทียบเมื่อสักครู่นี้ทำถูกแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
มันควรจะมุ่งเน้นไปที่สิทธิสุขภาพเป็นหลักไม่ใช่นำประโยชน์สิทธิอื่นๆเนี่ยมาเป็นข้ออ้างเพราะว่าถ้าเอาอ้างแบบนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพของประกันตนมันจะแย่แค่ไหนก็จะถูกมองข้าม
อืม ค่ะ
การเปรียบเทียบแบบสุขภาพเนี่ยครับ เราจะต้องพูดไปถึงในเรื่องของเป็นการตั้งต้นไปสู่ในเรื่องของการรวม3กองทุน
อือฮึ อา
อันนี้เป็นข้อสังเกตหนึ่งของผู้ประกันตน
อ๋อเป็นข้อเสนอว่าควรจะรวม3กองทุนดีไหมจากภาคประชาชน
ใช่จากการเปรียบเทียบเราได้เห็นละความแตกต่างระหว่าง
ค่ะ อา
สิทธิ์บัตรทองกับประกันสังคมเนี่ยทั้งสองเนี่ยมันเห็นภาพชัดถึงความจำเป็นที่ต้องไปรวม3กองทุน
ค่ะ
ทีนี้เอาละครับคุณสมศักดิ์ทีนี้แหละมาคุณสมศักดิ์แล้วคุณสมศักดิ์บอกว่ารวม3กองทุนหลังจากที่มีการเปรียบเทียบแล้วเนี่ยคุณสมศักดิ์บอกว่าเอ๊ะมันรวม3กองทุนมันเคยมีความพยายามแบบนี้มาต่อเนื่องเลย20ปีแล้วนะครับ
อืม
ในเรื่องนี้เนี่ยเคยเข้าประชุมครม.ไปแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะมารวมกันได้เพราะว่าเราก็พยายามมีการตั้งกรรมการขึ้นมาดูแต่ในเรื่องนี้ก็เป็นสิทธิเสรีภาพในระบบประชาธิปไตยเหมือนกันเพราะว่าถ้าจะไปบังคับให้ผู้ประกันตนมาอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องนะครับแต่ถ้าถึงจุดนี้มาถึงเวลานี้ถ้าผู้ประกันตนทางประกันสังคมเขาอยากมาใช้บัตรทองทางสาธารณสุขก็พร้อมจะทำให้เราลองไปฟังนะครับว่าคุณสมศักดิ์
ค่ะ อืม อื ม
ขานรับเรื่องนี้ยังไงอาจจะยาวนิดนึงนะครับแต่เป็นบทสนทนาระหว่างผู้สื่อข่าวกับคุณสมศักดิ์ที่ค่อนข้างละเอียดและพอจะเห็นอนาคตของเรื่องนี้ครับ มีข้อเสนอว่าอยากจะดึงสิทธิรักษาพยาบาลของประกันสังคมมาให้สปสช.บริหารอันนี้ท่านในฐานะประธานบอร์ดเนี่ย มีไอเดียหรือว่าพอได้ยินปุ๊บเนี่ย
คือผมเห็นเรื่องเข้าครม.เราไม่สามารถรวมกองทุนทั้ง3กองทุนได้ แล้วกฎหมายก็อยากให้รวม แต่เราก็ไม่รวมไม่ได้มา20 ปีแล้วมั้งยังรวมไม่ได้เนี่ยกฎหมายให้รวมเราก็จะตั้งกรรมการมาช่วยได้สักคนได้ไหมมาเป็นกรรมการเรื่องนี้ช่วยคุยหน่อยเพราะมันรวมกันไม่ได้20 ปีแล้วเนี่ยมารวมใช้ที่เนี่ยนะครับก็ยังเลยงานครม.ทุกปีอยู่ครับ
แต่ใจท่านเนี่ยอยากให้รวมใช่ไหมเพราะว่าเวลาท่านไปเปิดตู้อุ่นใจหรือว่าไปทำเรื่องร้านยาใกล้บ้านเนี่ยก็จะมีคำถามตลอดว่าผู้ประกันตนใช้ได้ไหมอย่างเงี้ยครับ
คือบางครั้งเนี่ยนะสิทธิและเสรีภาพในระบบประชาธิปไตยเราจะไปบังคับ มันก็จะเป็นเรื่องนะแต่พร้อมมาก็พร้อมรับเอางี้ดีกว่านะครับพร้อมมาก็พร้อมรับยินดีนะครับ พร้อมพัฒนาไปด้วยกันนะครับ
ถ้ารับมานี่บัตรทองไม่หลังแอ่งนะครับเพราะว่าผู้ประกันตนเขาบอกว่าไอ้ตรงเงินที่เขาจ่ายเนี่ยเขาทบ
คือตอนนี้นะถ้าในส่วนของบัตรทองเขารับเงินจากภาครัฐ แต่ว่าประกันสังคมมันมีกองทุนประกันสังคมเขาก็เอาเงินมาอีกก้อนหนึ่งมาทำอีกบัญชีได้หรือราชการวันนี้ของราชการในกลุ่มหนึ่ง ยอดหัวที่ใช้อยู่เนี่ยเป็นตัวเลขเท่าไหร่รู้ไหม ของบัตรทองอ่ะ 3,800 นะแรงงานเท่าไหร่ ของราชการเท่าไหร่ก็มาตั้งต้นกันใหม่ในข้อมูลบัตรนี้แล้วก็บริหารไปด้วยกันได้
เขาก็บอกว่าเขามีเงิน 70,000 ล้านในการทำเรื่องสิทธิประโยชน์รักษาพยาบาลครับถ้าจะมาให้สปสช.ดูเนี่ย 70,000 ล้านต้องมาให้สปสช.ด้วยใช่ไหมครับ
มันก็ต้องเอามาใช้ร่วมกันเพราะว่าไปให้ตั้งรัฐบาลให้ตั้งงบมาเพิ่มอีก 70,000 ล้านแล้วเมื่อกองทุนต่างๆไม่ได้ใส่เข้ามารัฐบาลจะยอมหรือนะครับให้กระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าหรอก เงินจะมาจากไหนแต่ว่าเราทำให้ได้ นะเราทำให้ได้แต่ว่าวันนี้เราอย่าเพิ่งไปพูดเลยว่าจะไปเอาเงินเข้ามาเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกนะครับ
อืม
เรื่องเงินก็เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าจริงๆเนื้อหาของฝั่งผู้ประกันตนเนี่ยเขาอยากจะไปโดยสิทธิ์คือไม่เอาเงินไปด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกไปว่า
อืม
70,000 ล้านเนี่ย 70,000 ล้านเนี่ยครับเป็นเงินที่ประกันสังคมใช้ในการรักษาพยาบาลของผู้ประกันตน แต่ถ้าผู้ประกันตนจะย้ายมาอยู่กับบัตรทองเนี่ยมันจะต้องเอา
ค่ะ
70,000 ล้านตรงนี้โอนมาให้กับบัตรทองไหม
อา
ซึ่งผู้ประกันตนบอกว่าไม่อยากให้โอน 70,000 ล้านตรงนี้อยากจะให้เอาไป top up อย่างอื่น อย่างคุณสัทธรามที่เป็นกรรมการบอร์ดผู้ประกันตนในบอร์ดประกันสังคมก็บอกเลยว่า เรื่องนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองสูงมากนะครับสิทธิ์บัตรทองเนี่ยควรเป็นสิทธิพื้นฐานของประชาชนทุกคนประกันสังคมควรเป็นสิทธิเพิ่มเติมไอ้ 70,000 ล้านตรงนั้นเนี่ยที่เป็นค่ารักษาของประกันสังคมเนี่ยไม่ได้เอาไปให้บัตรทองแต่อยากจะเอาไป top up ในเรื่องของ เงินบำนาญชราภาพได้ไหมมันจะได้เดือนหนึ่งมากกว่า 3,000 บาทได้ไหม
ค่ะ
แบบนี้ก็จะดีกว่าไหมแต่ผู้ประกันตนก็ได้ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลของบัตรทองไปด้วยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับมันจะมีอยู่2สิทธิ์ก็คือบัตรทองกับข้าราชการ
อืม
ที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ ก็คือใช้ภาษีที่ประชาชนจ่ายไปแล้วแต่ทำไมผู้ประกันตนที่จ่ายทุกเดือนจะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลตัวเอง
อืม
ทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนจ่ายภาษีเหมือนกัน
ค่ะ
ลองไปฟังอาจารย์สัทธรามนะครับว่าข้อเสนอแบบนี้มันจะพอเป็นไปได้ไหมครับ
ตรงนี้ต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองสูงทั้งกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงแรงงานว่า ทุกภาคส่วนเนี่ยพร้อมที่จะ วางดาบในมือของตัวเองเพื่อประโยชน์ของผู้ประกันตนได้ไหมถ้าสปสช.จะสามารถคืนสิทธิ์ให้แก่ผู้ประกันตนทุกคนโดยที่สามารถมีสิทธิประโยชน์ top up สปสช.สามารถทำได้ไหมที่ต้องควักเงินเพิ่มขึ้นนะครับ ปีหนึ่งหลายหมื่นล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าขณะเดียวกันประกันสังคมถ้าเราต้องไปจ่ายให้แก่ในกรณีของ ให้ผู้ประกันตนย้ายไปบัตรทองโดยที่ยังไม่มี exit plan ที่ดีนะครับ capacity หรือว่าประสิทธิภาพของการรับของโรงพยาบาลในเครือสปสช.ก็ยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องอาศัยความมุ่งมั่นทางการเมืองก็ต้องฝากถึงคุณพิพัฒน์ก็คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับถ้าจับเข่าคุยกันเรื่องนี้ได้ บอร์ดอย่างพวกผมก็สามารถทำงานได้ง่ายขึ้น
ก็
คือตอนนี้
ครับผม
ดูเหมือนว่าเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะคุณวชิรวิทย์แต่คำถามก็คือว่ามันทำประชามติได้ไหมล่ะให้ผู้ประกันตนเนี่ยเขามาลงมติกันเลยว่าเขาอยากจะใช้เงิน 70,000 ล้านบาทนี่ไปทำอะไร
จริงๆถ้าถามผู้ประกันตนอะถ้าจะทำประชามติในฝั่งผู้ประกันตนผมคิดว่าตอนนี้เรามีตัวแทนบอร์ดที่เข้าไปอาจจะสามารถจะพูดแทนได้แต่ในเรื่องเงินเนี่ยครับผู้ประกันตนก็จะได้ประโยชน์นะถ้า 70,000 ล้านตรงนี้ไม่ต้องใช้ไปกับค่ารักษาพยาบาลแต่ว่าโยก
ค่ะ
70,000 ล้านไปทบบำนาญชราภาพไปทบเงินชดเชยว่างงาน
อืม อืม
ให้มันได้มากขึ้นผมคิดว่าตรงนี้ผู้ประกันตนเห็นด้วยแต่คำถามก็คือว่าบัตรทองจะเอาหรือเปล่าจะโอเคหรือเปล่าถ้าไม่ได้มีเงินส่วนนี้เข้ามาตอนนี้บัตรทองมีสิทธิ์มีคนที่ต้องใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ประมาณ40ล้านกว่าคนนะฮะถ้าจะต้องแบกผู้ประกันตนอีกประมาณ10 ล้านกว่าคนเข้าไปค่าใช้จ่ายบัตรทองที่ได้ต่อปีเนี่ยมันก็จะต้องเพิ่มขึ้น
ค่ะ ไปอีก
แล้วเพิ่มขึ้นรัฐบาลจะต้องมีการตั้งงบประมาณมาให้กับบัตรทองตรงนี้ด้วย
ค่ะ
รัฐบาลจะว่ายังไงอันนี้เป็นเรื่องในระดับนโยบายที่ใหญ่โตมากเลยนะครับแต่ทีนี้แหละเรากลับมาที่เรื่องผู้ประกันตนตอนนี้ยังไงก็ต้องใช้สิทธิ์ประกันสังคมไปก่อนผมได้มีโอกาสคุยกับผู้ประกันตนครับผู้ประกันตนคนนี้เป็นแรงงานเหมือนเราเลยครับไม่ค่อยป่วยบ่อยแล้วเวลาป่วยขึ้นมาก็ไม่ค่อยอยากจะไปโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคมด้วยในขณะที่ในฝั่งของ ทางด้านประธานชมรมผู้พิทักษ์สิทธิผู้ประกันตนก็อยากจะเห็นบอร์ดแพทย์ชุดใหม่ที่กำลังจะได้รับการแต่งตั้งใหม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีสัดส่วนของผู้ประกันตนเข้าไปนั่งอยู่ในบอร์ดแพทย์ด้วยเพราะที่ผ่านมาบอร์ดแพทย์ก็จะมีแต่แพทย์ครับมีแต่มุมมองของผู้ให้บริการไม่มีมุมมองของผู้รับบริการเลยจะเป็นอย่างไรลองไปดูกันครับ กว่า 10 ปีที่ปนัดดาขวัญทองทำงานเป็นเจ้าที่สายด่วนเอดและทองไม่พร้อม 1163 เมื่อต้องเข้าสู่ระบบของการเป็นพนักงานประจำที่ได้รับการว่าจ้างจึงต้องเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 โดยอัตโนมัติ ต้องถูกหักเงินเพื่อจ่ายสมทบเข้ากองทุนทุกเดือน แต่เธอกลับรู้สึกว่าไม่ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างคุ้มค่า เงินบำนาญชราภาพที่จะได้รับก็ดูยังจะไม่เพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตในวัยเกษียณ ปนัดดายอมรับว่าที่ผ่านมาแทบจะไม่ได้ใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลเพราะไม่ค่อยป่วย และหากเจ็บป่วยเล็กน้อยก็มักจะเลือกซื้อยาที่ร้านยาใกล้บ้านมากินเองมากกว่าจะไปโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม แม้แต่การทำฟันเธอก็ยอมจ่ายเองมากกว่าที่จะใช้สิทธิ์เพราะเคยประสบปัญหายุ่งยากในการเบิก
พยายามที่จะดูแลมันมากกว่าที่จะเลือกที่จะปล่อยแล้วก็คอยไปรักษา
แล้วที่เขาบอกให้ขูดหินปูนทุก6 เดือนอะไรเงี้ยได้ทำตาม
ไม่ได้ทำตามนั้นหรอก แต่ว่าถ้า
อ๋อเพราะ
มันก็เร็วบ้างช้าบ้าง แต่ว่าเราไม่ได้ใช้สิทธิประกันสังคม
อ่า อืมอืมแต่เวลาไปทำนี่จ่ายเงินเองหรือว่าใช้ของอะไรครับตอนนี้
ส่วนใหญ่จ่ายเงินเองค่ะ
อ๋อเพราะอะไรถึงเลือกจ่ายเงินเองครับ
สะดวก อาจจะไม่ได้ค่อยได้เจ็บป่วยแบบร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เช่นแบบมีไข้บ้างปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบ้างเราก็ซื้อยากินเองค่ะ ไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลอะไร
อืม ครับครับแล้วงี้เงินที่เราจ่ายไปทุกเดือนเนี่ยเราคาดหวังให้เขาเอาไปบริหารจัดการยังไงเราก็ไม่ค่อยได้เจ็บป่วยด้วย
แต่มันก็คือการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกันไง แล้ววันหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าเราจะเป็นแบบมากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่ว่าในประกันสังคมเนี่ย ถ้าเทียบกับบัตรทองอ่ะ
อืม
พี่คิดว่า เพดานของค่ารักษาพยาบาลโดยเฉพาะกรณีการเจ็บป่วยที่แบบเรื้อรังหรือโรคแบบร้ายแรงอะไรเงี้ยที่ต้องมีค่ารักษาสูงๆอ่ะ คือในฐานะผู้ประกันตนคนที่ต้องส่งเงินอ่ะ เราก็อยากได้สวัสดิการตรงนี้อย่างเต็มที่
อืม อืมครับ
ทำไมเราถึงแบบมีสิทธิ์ไม่เท่ากับบัตรทองอ่ะ
ปนัดดามองว่าสิทธิด้านการรักษาพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญและใกล้ตัวที่ควรได้รับการพัฒนาและเข้าถึงได้ง่ายเหมือนบัตรทอง ก่อนหน้านี้ทีมประกันสังคมก้าวหน้าเคยเปิดเผยถึงสาเหตุที่สิทธิการรักษาพยาบาลของประกันสังคมไม่ก้าวหน้าเมื่อเทียบกับบัตรทองว่าเป็นเพราะโครงสร้างของบอร์ดแพทย์ประกันสังคมที่ผูกขาดอำนาจผู้ประกันตนไม่มีส่วนร่วม การที่บอร์ดแพทย์ชุดปัจจุบันจะหมดวาระในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ทำให้สมชายกระจ่างแสงประธานชมรมผู้พิทักษ์สิทธิผู้ประกันตนคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยหวังว่าคณะกรรมการชุดใหม่จะมีตัวแทนของผู้ประกันตนเข้าร่วมตามคำสัญญาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อความโปร่งใสและเริ่มผลักดันการปฏิรูประบบสุขภาพของประกันสังคมให้ดีขึ้น
นะครับสิ่งที่เรียกร้องระยะสั้นเนี่ยบอร์ดแพทย์เนี่ย จะต้องมีตัวแทนผู้ประกันตนอยู่บอร์ดแพทย์นี่ไม่มีตัวแทนผู้ประกันตนนะในขณะที่คณะกรรมการในประกันสังคมเนี่ยยึดหลัก สามเสา ใช่ไหมครับก็คือผู้ประกันตนนายจ้างลูกจ้างรัฐอะไร 3-4 เสาเนี่ยนะครับแต่ว่าในบอร์ดแพทย์เนี่ยมีเฉพาะแพทย์เท่านั้นเองซึ่งมันผิดหลักการบริหาร นะครับเพราะว่าคืออย่าไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของแพทย์เพราะว่าทุกอันเนี่ยจะต้องให้คนที่เขามีมุมของผู้ประกันตนเนี่ยนั่งอยู่ด้วย แล้วไม่ใช่ผู้ประกันตนอย่างล่าสุดรัฐมนตรีบอกว่าเอาเข้ามาได้ผมก็อาจจะเพิ่มให้นะก็ไปเอาไปเรียกกันมาว่าเป็นผู้ประกันตนที่เป็นแพทย์โอ้นี่ไม่ใช่นะ นี่ไม่ใช่เราต้องการผู้ประกันตนที่นั่งอยู่ ในใจนั่งอยู่บนความรู้สึกของผู้รับบริการ
ชมรมผู้พิทักษ์สิทธิผู้ประกันตนเห็นด้วยกับแนวคิดรวมกองทุนรักษาพยาบาลของประกันสังคมเข้ากับบัตรทอง เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับสิทธิการรักษาที่เท่าเทียมและเห็นว่าค่ารักษาพยาบาลที่ผู้ประกันตนเคยจ่ายควรถูกเปลี่ยนเป็นเงินสมทบเพื่อเพิ่มสวัสดิการด้านเงินบำนาญชราภาพแทน เพราะสุดท้ายแล้วรัฐบาลควรเป็นผู้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลของประชาชนผ่านระบบภาษีเช่นเดียวกับข้าราชการและประชาชนทั่วไปเพราะผู้ประกันตนก็คือประชาชนกลุ่มหนึ่งที่เสียภาษีเช่นกัน ถ้าดูแบบนี้ก็คงจะชัดเจนแล้วนะครับว่าหลายฝ่ายคงอยากจะให้รวม3กองทุนสุขภาพประกันสังคมบัตรทองข้าราชการเข้าด้วยกันจริงๆอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมามีคำสั่งจากนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งคณะกรรมการในการที่จะรวบรวมผู้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้ามาพูดคุยกันถึงเรื่องในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำในระบบสุขภาพในคณะกรรมการที่ตั้งเนี่ยมีอำนาจหน้าที่นะครับในการที่จะดูว่าตอนนี้ประเทศเราค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลสูงมากเลยมีความเหลื่อมล้ำระหว่างสิทธิรักษาอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับจะทำอย่างไรที่จะเกลี่ยความเหลื่อมล้ำนี้ให้มันเท่ากันในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของเลขาธิการสปสช.ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการบอร์ดชุดนี้ด้วยแล้วก็เป็นเลขาธิการนุการร่วมของคณะกรรมการชุดนี้ด้วยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอจเด็จนะครับลองไปฟังนะครับว่าคุณหมอจเด็จมีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าทางสำนักงานประกันสังคมคงจะรับไปดูอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกระบบคนดูแลระบบอยากให้การบริการที่ดีที่สุดกับผู้ที่อยู่ในระบบตัวเองเพียงแต่ว่าแต่ละระบบมีปรัชญามีแนวคิดอะไรแต่ละเรื่องหรือมีข้อจำกัดทางกฎหมายผมคิดว่าดีฮะที่ช่วยกันสะท้อนกลับมาแล้วให้ผู้ที่ช่วยกันดูอ่ะเหมือนบางอย่างของเราก็สู้ ประกันสังคมไม่ได้บางอย่างก็ยังถูกคอมเมนต์ถูกกะว่ายังทำไมไม่เหมือนสวัสดิการนู้นสวัสดิการนี้ผมว่าถ้าเรามองในแง่บวกก็พยายามเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาดูว่าภายใต้กฎหมายที่เราดูภายใต้สิ่งที่เราดูเนี่ยจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีสิทธิ์ในระบบเรา
ผมคิดว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าคุณหมอจเด็จเองก็บอกว่ามีบางอย่างที่บัตรทองอาจจะไม่สู้ประกันสังคมแต่ถ้าประกันสังคมยอมรับสักนิดนึงว่ามีบางอย่างก็ไม่สู้กับบัตรทองเหมือนกันแล้วมานั่งคุยกันว่าทำยังไงให้มันเท่ากันผมคิดว่ามันจะไปได้ดีในขณะเดียวกันในระยะสั้นเนี่ยบอร์ดแพทย์ก็ต้องจับตาดูว่าพรุ่งนี้หน้าตาของบอร์ดแพทย์จะมีผู้ประกันตนเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยไหม
อืม ค่ะ